สวัสดีครับ ผมชื่อชาคริตครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น พี Food and Distribution จำกัดครับ เจ้าของแบรนด์เต็งหนึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งครับ ที่ร้านของเราก็จะมีในส่วนของก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ แล้วก็น้ำใส แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ จุดเด่นของที่ร้านก็คงจะเป็นในส่วนของตัวหมูเด้งนะครับ แล้วก็ตัวต้มยำของเรานะครับ ซึ่งมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ แล้วก็ปริมาณที่เราให้ลูกค้าที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรกับราคาที่ไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่จานละ สี่สิบบาท ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นอยู่ก่อนหน้านี้นะครับจำหน่ายในรูปแบบของแฟรนไชส์ใช้ชื่อแบรนด์ว่าลูกชิ้นนายน้อย เรื่องเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ อะไรที่ค่อนข้างซบเซานะครับบริษัทเองก็เห็นว่าเราควรที่จะต้องหาอะไรที่จะมาช่วยในส่วนของลูกค้าแฟรนไชส์เรา ในเรื่องของการประกอบอาชีพ ก็มองหาอาชีพที่เป็นอาชีพหลักที่สามารถสร้างรายได้แบบยั่งยืนได้ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็มีร้านอาหารของเราอยู่แล้ว แน่นอนเราผลิตลูกชิ้นเราก็เลยมาเลือกการทำร้านก๋วยเตี๋ยวให้กับลูกค้าครับ ในวันที่เราเปิดเนี่ยก็รัฐบาลก็สั่งห้ามนั่งกินในร้านทันที ก็ถือว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความที่ว่าอาหารก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นกับคนอยู่นะครับและบวกกับระบบบริการ Food Delivery ต่างๆ ที่เรามีการเข้าร่วมไปไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Grab ต่างๆ ก็ทำให้เรามียอดขายที่จะอยู่ได้นะครับ อันนี้เราก็พิสูจน์แล้ว สูตรเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นนะครับ เราก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันพัฒนาแล้วก็คิดค้นตัวสูตรซอสต้มยำแล้วก็สูตรน้ำซุปให้หลาย ๆ คนเนี่ยช่วยกันชิม แล้วก็ฟังจากเสียงของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ว่าพอได้กินแล้วก็รู้สึกว่าโอเค รสชาติจัดจ้านดีนะครับ แล้วก็คุ้มแล้วก็ปริมาณก็ที่ให้ก็เยอะ แล้วก็เหมาะสมกับราคานะครับ ถามว่าก๋วยเตี๋ยวทำยากไหมเราได้พัฒนาเรื่องของการคิดค้นสูตรซอสต้มยำต่างๆ แล้วก็สูตรของน้ำซุปต่างๆ เพื่อให้กับคนที่ไม่มีประสบการณ์ทำเลยเนี่ยสามารถปรุงออกมาแล้วก็ให้รสชาติเนี่ยเหมือนกันในทุกๆจาน ในส่วนของขั้นตอนการทำเนี่ยเราก็มีทีมเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเทรนให้นะครับก่อนก่อนการเปิดร้านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้ยากนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ครับ ครับสำหรับผู้ที่สนใจแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเต็งหนึ่งหรือว่าแฟรนไชส์ลูกชิ้นนายน้อยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะแวะมาชิมเนี่ยก็แวะมาได้ที่สาขาเพชรเกษม เก้าสิบห้า นะครับบริเวณริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาออก หรือว่าจะติดตามข้อมูลทางเพจนะครับเต็งหนึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งได้ครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับทุกอาชีพนะครับรวมถึงลูกค้านายน้อยด้วยนะครับ ยังไงเราก็จะผ่านเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงฟ้าหลังฝนมันย่อมสวยงามกว่าเสมอครับ